สวัสดีค่ะ วันนี้พิมมี่ก็จะพาเข้าไป ชม kasteel เก่านะคะ kasteel เก่านี่ก็ แก่ ประมาณ600กว่าปีนะคะ ตามเข้ามาชมด้วยกันนะคะ ข้างในนี่ก็เก่าแก่มาก แต่ว่าไม่มี อะไรเหลือแล้วนะคะ เหลือแต่กำแพงนะคะ แล้วก็ มี museum ข้างในนิดนึงนะคะ ก็เขาก็ขุดออกมาจากข้างล่างเลย แล้วก็ เอามาวางไว้ข้างบน มีอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่เขาใส่วางไว้ให้นะคะ ตามมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้างในมันก็ วิวมันก็สวยมากนะคะ แล้วก็ สถานที่ กำแพงที่เหลือก็ เป็นห้องๆนะคะ เขาก็จะบอกประวัติของมันไว้ให้นะคะ ตามมาชมด้วยกันนะคะ ข้างในมันก็น่าชมมากเลยนะคะ ก็วิวก็สวยมากนะคะ มันก็จะขึ้นไป ลึกมากแบบหลายชั้นนะ สูงมากเลยนะคะ แล้วก็ไปชมวิวกันนะคะ ตามมาดูด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็ตามมาดูเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดไม่เข้าไปดู ถึงข้างในตรงจบก็เราไม่เห็นนะคะ ว่ามัน มีอะไรอยู่ในนั้นนะคะ ตามมาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ สนุกมากเลยนะคะ เหมือนเล่นเกมเลยนะคะ แล้วก็ kasteel ได้เข้าไป kasteel นี่ก็มีความสุขมากๆเลยนะคะ ได้เห็น หลายๆห้องแล้วก็หลายๆรูปแบบข้างในมันจะ ไม่เหมือนของสมัยนี้นะคะเขาก็สมัยของสมัยโบราณมันก็ มีห้องนู้นห้องเล็กห้องน้อยห้องใหญ่ ก็มีสารพัดห้องแล้วก็จะมีหน้าต่างเล็กหน้าต่างใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะ ตามมาดูด้วยกันนะ แล้วก็บันไดก็ น่ากลัวมากเลยนะ เดี๋ยวมันก็จะหมุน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 ลงไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนขึ้นนะคะ มันจะเป็น โบราณเนาะ แล้วมันก็จะแปลกตามากเลยนะ ตามมาชมด้วยกันนะคะเพื่อนๆ สนุกน่าดูเลยนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นวิวที่แบบสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นไป ข้างบน ลมก็แรงมากนะคะ ข้างนอกมันก็สวยมากๆเลยนะคะ ตามมาชมด้วยกันนะคะ มีอะไรให้ ชมอยู่ข้างใน เยอะมากนะ คนที่ชอบนะคะ ถ้าคนที่ไม่ชอบก็น่าเบื่อมากเลยนะคะ อันนี้ก็เหลือแต่กำแพงนะคะ อันนี้วิวข้างนอกนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตามมาชม ข้างในข้างนอก ข้างในข้างนอก ทั้งวันเลยนะคะมาอยู่ในนั้นนะแบบ เข้าไปแล้วแบบว่าไม่อยากออกไปค่ะ เพราะว่ามันมีหลายห้องมากแล้วก็ หลาย number ที่เขาให้ตามไปเข้าไปชม สมัยนั้นเขาสร้างประมาณกี่ปีแล้วก็เขาขุดออกมาได้กี่ลูก สัตว์ใหญ่ที่ว่าของอยู่ในข้างในใต้ดินนะ เขาก็ขุดขึ้นมาให้ชม ห้องเขาเก็บไว้ให้นะคะนี่เหลือแต่กำแพงนะ กำแพงนี่ไม่มีอะไรเหลือแล้วเนาะก็มีหลายห้องหลายห้องแบบ มันน่าสนุกนะคะก็ดูแล้วแบบเพลิดเพลินดีนะคะ ก็คนที่ชอบก็เพลิดเพลินคนที่ไม่ชอบก็น่าเบื่อหน่ายใช่ไหมคะก็ไม่เป็นไรนะคะ คนที่ชอบก็ตามมาคนที่ไม่ชอบก็ไม่ว่ากันนะคะคือ อันนี้ทุกคนชอบไม่เหมือนกันเนาะ วิวข้างนอกก็สวยมากๆเลยนะคะ ข้างในก็มีหลายๆห้องมีห้องใต้ดินแล้วก็ขึ้นมาใต้ดินแล้วก็ขึ้น อยู่แถวๆนี้นะคะ กำแพงสมัยก่อนเนาะอันนี้เป็น kasteel เก่านะคะปราสาทเก่านะคะ อันนี้ก็รูปวิดีโอก็มาแตกใส่เข้าไปแล้วแบบ มีขี่ม้าด้วยนะคะ <laughs> วิวข้างนอกค่ะสวยมากนะคะ ดูออกไปได้ข้างนอกเลยนะคะ สวยทุกที่เลยนะคะวิวนี่สวยมากๆเลยนะมันต้องขึ้นไปข้างบนจริงๆถึงจะได้เห็นแบบ ทั้งข้างล่างข้างบนอันนี้เป็นสมัยก่อนเขาจะ
Wat dat betekent? <laughs> Kop insteken,
ปัญหาชีปัญหา
betekent.
<laughs> ประมาณนี้นะคะหน้าตา
ก็
น่ากลัวมากเลยนะ
ตาม number เช่นเคยนะคะ เบอร์นี้เขาจะบอก ไว้ว่าประวัติศาสตร์ของ จะพูด เล่าให้เราฟังนะคะ สวยมากนะคะ ไม่รู้นี่ โอ้ เข้าไปดูข้างในดีกว่านะ โอ้ ขนลุกขนพองนะคะเข้าไปข้างใน มันก็จะเป็น มีไฟติดไว้ให้ด้วยนะ ว้าว อันนี้ก็คือ โบราณนะ ก็สตีลเก่าจริงๆนะเนี่ย ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ
อืม 600 ปี Castle แห่งนี้ก็ผ่านไปได้600กว่าปีแล้วนะคะ อันนี้ข้างในก็ เขาขุดขึ้นมาจากข้างล่าง ป้าย Castle นี่นะคะ Castle โบราณมากเลยนะ เขาขุดขึ้นมาจากข้างล่างแล้วก็เอามาวางไว้ ข้างในเนี่ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ ของ Castle นี่นะคะ ของเก่าแก่พวกนี้เขาก็ขุดออกมาจากข้างล่าง แล้วก็เขาก็มาวางไว้ใน ตู้แก้วนะ น่ารักดีนะ อันนี้ยังไม่ได้แก่มากนะ มีไก่ข้างหลัง
อืม อืม Too small. เข้าไปค่ะพี่ อันนี้น่ารักจังเลย โอ้ นี่ก็ดูเล็กกันนะคะแพงนะคะ อยากได้ ตรงนี้ดูราคานะคะ ปากกาอยากได้จัง ราคาก็ไม่แพงนะโอเค นั่งชมวิว กินกาแฟแป๊บนึง ปากกา กับดินสอมาของโบราณนะ น่ารักมาก Is a pen tof vind ik. Heel tof te schrijven. ว้าว ของแก่ ซื้อกลับบ้าน เอากลับไปบ้าน ซื้อเอากลับบ้าน เป็นของขวัญนะคะ <laughs> กินกาแฟก่อนนะคะ มากินกาแฟด้วยกันนะคะ กาแฟ น่ากินน่ากินนะคะ กาแฟ what is that? Espresso กาแฟ
Nee, een latte.
ลาเต้นะคะ กาแฟลาเต้ มันมีหลายๆชั้นนะน่ากินน่ากินนะคะ โอเค ตามมาชิมกาแฟด้วยกันนะคะ อืม อร่อยค่ะ โห Is een straf vind ik. Hebben ze daar suiker in gedaan?
Ik niet. Ja, ik heb wel voor mezelf, voor u nog niet.
นี่
Ja.
ใส่น้ำตาลด้วยนิดนึง Nee, dat voor mij. En wacht, dit is voor mij of voor jou?
Dat is van mij.
<laughs> Dat is voor mij. This is voor you. Echt waar.
Denk het, hè.
Ja, ik heb er ingedaan. Oké, dat is latte. <laughs> พวกเราก็ตามกินกาแฟด้วยกัน ใส่น้ำตาลนะจะอร่อย กาแฟลาเต้
Ja.
ถ้ามันไม่ได้ใส่น้ำตาลนะรู้สึกว่ามันจะขมๆมันแรง นั่งพักกินกาแฟแป๊บหนึ่งค่ะเพราะเราก็จะ ไปกันแล้ว